สวัสดีครับพ่อเรืองคร
ครับสวัสดีครับ
ั บ
เอฟ ซี ทุกท่าน ทุกคน
<laughs> แปลกสีแปลกๆจักหน่อยบ่มื้อนี้ครับ
แปลกอยู่ตัว
<laughs> บ่ได้มาผู้เดียวดิมื้อนี้
เออ เดี๋ยวเบิ่งเอาสีรถคือสีนี่ว่าซั่นโอ้เสียทิศออกรถไหมวะ
มา <laughs> มื้อนี้
คนมีโชคนี่ว่าซั่น
มื้อนี้เป็นอสมครับ
ว่า
ค่ะ
อสม อา
อาศัยเพื่อน
อาศัยแม่ครู่ <laughs> กับคำว่าว่าโชคนี่ครับ
ครับ
<coughs> รถขี่ตั้งแต่ไกนี่ไรบ่ได้เอาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจักเทื่อไฟเครื่องโชว์แล้วยังแต่สิจอดบาดนี้
อืม เออนั่นล่ะ มันเก่งคนเก่งขี่รถ
อืม
<laughs> ขี่จนน้ำมันแห้ง
กี่ว่า กี่ว่าเบิ่ง
ขี่บ่เบิ่ง
ขี่จนน้ำมันแห้งมันน้ำมันเคียงแห้งมัน
ครับ
ยอมใจคือกัน
เอามื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วครับมื้อนี้ยี่สิบ
โอ้ย
แปดยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเนาะ
อืมยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
วันนี้วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดแล้วบ่
ยังอีกสี่มื้อครับ
แม่นครับยี่สิบเจ็ด
เบรกออก แต่ว่างวดนี้บ่ฮู้ว่าเป็นจังไดครั้งแรกของงวดนี้ที่เขามาหาพอเรื่องนี่ครับนี่
อืม อืม
ก็เลยว่า มากะว่าสิมาเอาโค้งสุดท้ายโลดที่แรกตอนแรก
อืม
บัดนี้ จักสิไปไทยไสโอ้ย <laughs> โอ้ยมองไป <laughs> ก็เลยว่าเอามาเอาโค้งสุดท้ายก็ได้ว่าซั่นเนาะครับ
เออ
แต่ว่าเป็นจังไดบ่เรื่องเลขสูตรพอเรื่องงวดนี้เฮ็ดเฮ็ดแล้วได้เฮ็ดบ่ครับ
ไม่ไม่กัน เฮ็ดเอาเด้ เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
หลุดไปงวดนึงเนาะงวดนึงเนาะหลุดแม่นบ่ หลุดบ่
งวดนั้นมันเข้า มันเข้าสองเจ็ดคือเก่า
เข้าตัวกลับ
เข้าตัวกลับงวดก่อนก็สองเจ็ดคือเก่า
อืม
เอาซั่นบ่
เออ
โอ้บ่เข้าตัวตรงเอาแสดงว่าเลขสูตรว่าหลุดจากเทื่อตัวสั่นตั้งแต่ตั้งแต่เอาเลขสูตรลงนำเสนอนี่
บ่ทันหมด เลข หลักกะศูนย์ก็มาเป็นสามศูนย์คือเก่าเลขหลัก
อ๋อเลข
เขียนเลขหลักลงบ่นี่หั่นซะ
เลขหลักผมบ่ได้เขียนดิครับ เอาบ่บ่เป็นหยังบ่เขียนก็ได้เอาจับคู่โลดอย่าเอาเลขหลักเถอะ
ตัวใด เออ
เออ
เดี๋ยวเด้อครับพอเรื่องบัดนี้เลขสูตรเนาะ ก่อนอื่นให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเลขสูตรพอเรื่องก่อนเนาะ
อืม
เพราะว่า มันเข้ามาหลายงวดแล้วแหม แต่ว่ามันหังบ่เข้าตัวตรงมันเข้าตัวกลับ
แม่นนี่เห็นบ่นี่งวดนี้ก็คือเก่า
นี่ ที่จริงก็ฮู้
โอ้งวดนี้เขียนผิดอีกตัว
บ่ผิดเด้พอเรื่องเขียนไว้เจ็ดสองเลยครับ
แม่นบ่
แม่น
เอาซั่น
ค่ะ
ทำซั่นมันสิตรงบ่หรือสิ
แม่ครู ซุ่มซุ่มไหมครับ ที่จริงก็เขียนไว้แล้วล่ะครับทำท่าถามพอเรื่องซื่อๆเมื่อกี้ <laughs> ว่าเฮ็ดไป
อืม
อันนี้ก็เป็นเลขสูตร
อันนี้นะมันแตก มันแตก
เลขสูตรให้เอาไปแนมเบิ่งซะก่อน
งานเอาไว้แนมเมือง
อ่ามันมีทั้งหมดยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ากับตัวมันลงตัวมันน่ะ
ครับกับตัวลงตัว
อืม
มีทั้งหมดยี่สิบห้าคู่นะครับแต่ว่าพอเรื่องคัดให้แล้วเหลือแค่หกคู่เท่านั้น
นั่น
ในหกคู่นี้เนี่ยจะเน้นแค่สองบ่ครับ
ที่เน้นให้สองตัวให้เหลือสอง
แล้ว บ่มือมือใดพี่ร่อง
เอามือนี้ละมือนี้ละ
พี่ร่อง พี่ร่องพอเรื่องค่อย
เป็น
มือนี้ละ
สิเน้น
จังไดอยู่ในมือนี้
อ่า
โอ้ยมือนี้ร่างกายว่าปกติเด้ครับ
อ่า
เมื่อยแม้จะเป็นอย่าง
คนมีโชคจากมีเมื่อยจักหน่อยเนาะค่ะมือนี้
เว้ากับพิษพิษถึกถึกอ่าเดี๋ยวนะผมเลี้ยนแนมก่อนครับทั้งหมดมียี่สิบห้าก็จริงแต่ว่าพอเรื่องคัดให้แค่หกคู่มีศูนย์สี่ หกแปด สี่แปด หกสี่ตัวที่เขียนแบบเป็นเน้นๆจักหน่อยนั่นคือหกสี่นะครับตอนแรกเขียนผิดว่าเขียนเป็นหกเก้าอันนี้ก็คือหกสี่นะครับแล้วก็แปดศูนย์แล้วก็สองแปดนี่คือตัวที่คัดออกมา
จ้ะ
ครับ
เบื้องเอาเนี่ยคุ้มคัดออกมานี่มันมันสิกลับในตัวมันนี่
ครับมันมีตัวกลับในตัวพร้อมแม่นบ่ครับ
เออมีศูนย์แปดแปดศูนย์กับสี่แปดแปดสี่เท่านั้นบ่เออมันมีกลับสองหางเท่านั้นมันกลับใน
สี่แปดแปดสี่จ้ะ
อืม
ตัวของมันเอง
อ๋อสาเหตุที่มันหลายนี่มันมีตัวกลับนำมาเท่าไปเนาะ
แอนตัวกลับในตัวมัน
ครับกลับเองในตัว
อืมเงี้ยวไปที่บกล้ากูเขามาโอ้ยเสียหรอกเว้ย
<laughs> กีตาร์ก็วนอยู่นี่
โอ้
<laughs> เอา
นี่แหละ
บัดนี้
ค่ะ
พอเรื่องจะวงตัวใดในเลขสูตรครับที่ว่าสองหางนี่
สองหางบ่
ครับเอาวงโหลดให้พอเรื่องวงเอาเองเป็นผู้วงเอาสีแดงครับวงโหลด
บ่ว่องน่ะมันบ่ออก
ฮะ
บ่วง
เอาเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้
โอ้ถูกถูกเออถูกถูก
โอ้ถูกขีดเที่ยวไหมถูกว่ะ
อืมนี่
อื
สองคู่
ม
อืม
ค่ะพอเลี้ยงโชว์เลยค่ะ
เอาโชว์รถครับ
เดี๋ยวนะ อ๋อให้สองตัว
ค่ะก็จะเน้นอยู่ที่หกแปดหลักกับสี่แปด
สี่แปด
สองหาง
สองหางค่ะแต่ว่าทุกคนอย่าลืมนะคะสี่แปดของพ่อเลี้ยงเนี่ยจะเป็นตัวกราฟพร้อมเนี่ยค่ะ
สองหาง มันกลับในตัวมันอยู่ในนี่แหละเบื้องเบื้องในสูตรเต็มโนด
ค่ะมันกลับในตัว จะแต่แต่หกแปดนี่
บ่มี
บ่บ่มีตัวกลับเนาะค่ะแต่สี่แปด
มีมีตัวเดียว
อืม
นี้จะมีตัวกลับ
ครับสี่แปดจะมีตัวกลับแปดสี่ด้วย
ค่ะ จ้ะ
เพราะฉะนั้นมีโอกาสเป็นได้ทั้งสี่แปดและแปดสี่
ศูนย์ศูนย์แปดพร้อมศูนย์แปดแปดศูนย์กลับในตัวมันเห็นว่า
ค่ะ ค่ะแต่ว่าเอ่อตัวตัว
ศูนย์แปดแปดศูนย์กลับได้ตัว
อ่า
ตัวเน้นของพ่อเลี้ยงที่สองหางนี่เนาะค่ะก็คือเอ่อสี่แปดแปดสี่นี้คือกลับนะคะ
อืม
จะเอ่อหกแปดเนาะค่ะหกแปดนี่บ่ต้องกลับพอเลี้ยงว่าเนาะค่ะเนาะ
บ่ต้อง อืม
หกแปดนี่ตรงตรงโลด
งาน
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าบ่หลายหางเนาะเพราะว่าตัด
เอา เน้นแล้วว่าหลายหาง
ค่ะบ่หลายหางเพราะว่าตัดออกมาจากหกก็เหลือสองอีกเนาะค่ะแต่ว่าค่ะผู้ใดชื่นชอบในหกคู่นี้ก็สามารถจัดได้เด้อค่ะ
ครับ
เพราะว่าของพ่อเรืองนี่ปกติแล้วยังบ่ทันได้หลุดเนาะค่ะยังบ่ทันได้หลุด
เลขสูตรไม่หลุดมาหลายงวดแล้ว
เขียนสามตัวเพื่อนแน่เอา
ครับ
สามตัว
สามสามตัวนะครับ
เขียนลงข้างใต้พุ่นนะ นี่เขียนทางไหน ที่ให้เลขสามตัวอีกสองหาง
เอาเอาตรงนี้ก็ได้นี่มันจะไม่มารวมนี้
เออ
เลขสามตัวเนาะ
อืม
จากเลขสูตรเป็นบ่ครับนี่
แมน
จากเลขสูตรเลขสามตัวเอาตัวไหนครับพ่อเรือง
เอา แปดหกแปด
แปดหกแปด
แมน
เลขหาบ
แมน
ครับผม ครับ
ครับ แปดสี่แปด
อ๋อก็คือเอาเอาง่ายๆคือเอาหลักร้อยใส่เลขแปดอะไรไป
แมนเอาลักร้อยใส่ตัว
อืม
ครับ
เดียวรถ ลักร้อยใส่แปดตัวเดียวรถ
แปดหกแปด
อืม
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
อืม
อ่ะเขียนติดกันนี่แหละ เนี่ย
นั่นละ ให้สองหางเท่านั้น บัดซาผู้ วัดทุนหน่อยไปซื้อร้อยหนึ่งก็ได้สี่หมื่นห้าหมื่นอยู่เนาะ
เอานี่ครับนี่คือเลขสูตรนะครับเด้อให้เบิ้งเลขสูตรเลขฝันเขียนไว้ทั้งไตอย่าฝ่าเบิ้งเด้อครับตอนนี้ยังบ่ได้อนุญาตให้เบิ้งเลขฝันเลยครับ
<laughs> ให้ดูเลขสูตรก่อน
ให้เบิ้งเลขสูตรก่อน
อืม
เพราะว่ายังบ่ได้เล่าความฝัน
จ้ะ
อ่ากะเอาง่ายๆตัวเน้นหกแปดกับสี่แปดนี่แหละแต่ว่า หลักร้อยให้เอาแปดใส่อ่าเอาง่ายๆเลยครับ
อืม
นะครับเป็นแปดหกแปดกับแปดสี่แปด
ถ้าถ้าผู้ใดอยากจับในหกคู่นี่ก็สามารถเอาแปดมาเป็นหลักร้อยได้
แม่นเอาแปดเป็นห้าร้อยได้
อ๋อค่ะ
ป้าดพอเรื่องก็ต้องมั่นใจแปดหลักร้อยแทงวันนี้
แม่น
เออ
แปดเอาเป็นหลักร้อย
แปดแน่นอนมันบ่ครับ
อืม
เอาเอาโอเคครับนี่คือเลขสูตรบัตรนี้พอเรื่อง เอฟ ซี เพิ่นอยากฮู้แล้วล่ะอันเลขฝันที่เขียนไว้นี่ ฝันว่าจังไดพอเรื่อง ที่ไปที่มาของตัวเลขความฝันนี่
ฝันเตี้ย
ครับ
ค่ะ
ฝันตะตองวด คือ คืนวันศีลมันบ่
ครับ
มันมันตองวดเนี่ย
ครับ
ก็ยามมื้อแรกมากก็จุดธูปจุดเทียนแล้วก็ขอขออันปู่เฮานี่ล่ะ
ครับ
กับขอเฒ่าแม่
ครับ
เฒ่าแม่เฒ่าพ่อ แต่เพิ่นก็มาอยู่ดีมาแล้วเพิ่นมานอนอยู่ภาษาไทยอยากวางเลยกองฟอนเพิ่นบ่คือว่า
จ้ะ แมนแมนแมน
แมน
กองฟอนคือเฮานี่บ่
ค่ะ
คือเผาเวลาเผาเผาศพเผาผีเผา
ภาษา เออ
อ่า
ศพเนาะ
เออ
สมัยโบราณเขาว่ามันก่อกองฟอน
เออก่อกองฟอน
อ่า
ครับบ่มีเม่นเผา
เออตะกี้บ่มีกองฟอนคือกันนี่เนาะภาษาไทยก็
ครับกองฟอนครับภาษาไทยก็เอิ้นกองฟอน
เออกะ ก็กองฟ้อนขึ้นแม่นบ่
ครับ
เฒ่าแม่ มานอนอยู่เทิงกองฟ้อนสิเผาเฒ่าแม่
ครับ
ค่ะ
เราได้ลุกขึ้นมาหา มึงคือขอกูนำแต่ว่าท่านว่าไปขอเรียกน้ำเล่านำ
เอาตายแล้วฟื้น
ตายแล้วฟื้นขึ้นมานั่งเบ้า มึงคือขอนำแต่เอ้ามึงก็ขอตัวเงินข่อยเหมือนแล้วแม่ว่าท่านเนาะเจ้าก็มาบอกข่อยอีกแล้วเปียงว่าท่าน
อื ม
ค่ะ
เราลุกขึ้นมาเว้าเล่าเลยมืนลงกองฟ้อนตกลงทั้งลุมพุ่น
ทะถลายตกกองฟ้อน
แม่นถ่ายตกลงพุ่นได้จมขึ้นมาเผาไหม
อืมแต่ว่าการขนาดขนาดเพิ่นเว้าขนาดนั้นแล้วก็ยังสิเอาไปเผาคือเก่า
เอาขึ้นมาเลย
ปู๊ย
เอาขึ้นมาคือเก่า
<laughs>
เพราะ
ตีเอา เอฟ ซี ตีเอาเด้อตีบอกให้
ค่ะพอพอมาในความฝันนั่นก็คือ ในความรู้สึกคือเพิ่นตายแล้ว
ตายแล้วเพิ่นตายจนเฮ็ดบุญแล้วเฮ็ดบุญปีว่างหันว่างหัน
จ้ะแต่ว่า บอกในความฝันเนี่ยไหมค่ะหมายถึง
เออกะตายนะ
ตายแต่ถึงเว้าก็เอาขึ้นไปเผาไหมคือเขา
เผาไหมคือเก่า
<laughs>
โอ้ย
เพราะว่าเราลุกลุก
ลูก
เราตายแล้ว
ขึ้น ตายแล้วเอาขึ้นกองค้อน
นี่
ค่ะ
สิจูดไฟแล้ว
โอ้
เราลุกขึ้นมาหา
ครับ
ค่ะ
เฒ่าแม่ลุกขึ้นมานั่งว่ามึงคือขอกูนำแต่ว่าสัตว์
ครับ
เอาขอตัวเงินมันเหมือน
เออ
กับลูกเต้ากับเหมือนเงินแล้วก็ ลูกเต้ามาขออีกตัวสัตว์เราได้มื่นตื่นลงพุ่น
ครับ ครับ
แต่
เลยได้จมขึ้นมาเผาอีก
อืม
ค่ะคุณยายให้เลขบ่บัตรตานที่นี่ค่ะ
เล่ากับว่าเกี่ยวกับเด็กแต่มาคิดเบิ่งเอ๊ะพ่อสอเกิดเล่านี่สองสี่
อ๋อ
แปดสองอายุแปดสิบสี่ปี
ค่ะ เอ้า ตรงกับ เลขสูตรเลย
ตรงกับเลขสูตรแต่นี้บาทนี้มัน
ค่ะตรงกับเลขสูตร
มาตรงเลขสูตร
อ๋อนี่คือสาเหตุที่เน้นตัวนี้หรือเปล่าครับ
หื
สาเหตุที่เน้นสี่แปดหรือเปล่ามาตรงกับเลขความฝัน
บ่ บ่ในเน้น
อ๋อบ่บ่ได้เกี่ยวกันเลย
เออ
บ่ได้เกี่ยวกันนะครับไม่ได้เกี่ยวกัน
แต่บัง แต่บังเอิญตรง
ครับแต่บังเอิญว่าตรงกันกับเลขความฝัน
ค่ะ
นั่น
เท่านั้นบ่ครับพ่อเรื่อง ฝันอีกว่าวันพระมื้อคืนว่านมื้อคืนก่อนนี่
ฝัน มาฝันนี่แหละเที่ยสองแก๊กสิตียังไงตีตีว่าเปลี่ยนคือกัน งวดเท่าแม่ก็ตีว่าเปลี่ยน
ครับ
ก็เลยตีอายุเล่าครับพ่อสอเกิดเท่านั้น
ครับ
บัดนี้ งวดสองมานี่ฝันคือยังเขาทหารรบกันอีหยังสิล่ะ คนทั้งหลายทั้งปวงทั้งมวลนะแล่นเขามาลบอยู่ในวัดมัด
ค่ะ
ในวัด
วัดบ้านหนองปอเนี่ย
บ่จักวัดไส
อ๋อ
มันสิมีโบสถ์บ่
ครับ
คือยังโบสถ์สามหลังเรียงกัน
ครับ
ตัวหน้าเขามามันก็สิเป็นรูปโบสถ์เขามาอันบ่
ครับ
เขามาในโบสถ์แล้วโบสถ์ที่แตกแยะออกจากกันแต่บ่รวมจักอันเนื่องกันไว้ทั้งสามอัน
อืม อืม
โบสถ์นะ โบสถ์แตกหมดแล้ว
อืม ครับ
สิพังหมดแล้วแต่มันมาเนื่องกันไว้
คือบ่ล้มลง
บ่ล้มลง
จ้ะ
ผมก็อยู่ในโบสถ์นี่
อืม
อยู่ในตัวโบสถ์เลย
มือ
โบสถ์โบสถ์ตีตีเป็นเลขหยังเนาะบาดนี้เนาะ
ถ้าโตแม่ครู่นะค่ะถ้าอะไรเกี่ยวที่แบบ สูงๆแม่ครู่จะตีเป็นเลขเก้าตลอด
บ่
ค่ะ อะไรที่เกี่ยวกับโบสถ์กับพระจะตีเป็นแปดเป็นเก้าไหมคะ
ครับ บ่
ค่ะ
มีสามหลังพร้อม
มีสามหลัง
แม่นมีสามหลัง
กาสิบ่ตีแปดสามเก้าสามบ่ซั่น
กับประมาณนั้นแหละค่ะ
ถ้าให้ผมตีผมตีบ่เป็นดอกเพราะว่าผมบ่ฮู้ว่าสิตีโบสถ์เป็นหยังแต่ว่าแม่ครูเคยตี
แม่น
เคยตีค่ะ
เห็นบ่อัน
โบสถ์นี่สิตีเป็นแปดเป็นเก้า
แม่นค่ะ
มือมือสุดท้าย บุญพารวยมาสัมผัส
ครับ
ว่าฝันหยังบ่มือนี่สิออก
ครับ
ค่ะ
ฝัน ฝันว่าเฮียนในบ้านนี่แม่นบ่ไปตีเอาบ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้า
ครับ
จ้ะ
ฝันว่าเฮียนในบ้านตบแต่งสั่นลุมไม้มืด
ครับ
อืม
ตบแต่งทั้งลุมไม้มืดทั้งทึ่งบ่ต้องแต่งมันว่าซั่น
อืม
อืม
บ่ต้องแต่งแต่งทั้งลุม บุญพารวยวางไงหูจักบ่
ครับ
เจ้าว่าย่านเนี่ยตัวเก่ามันอยู่ข้างเทิงบ่เฮียนทั้งเทิงเจ้าบ่ได้แต่งแต่งแต่ทั้งลุม
อื
อืม
ก็ออกเจ็ดสองซ้ำอีกว่างหันนี่งวด
ม
อืม
บางกายาน
ให้ว่าเจ้าของนี่ตีตีบ่ถูกหรอกแต่ว่าผู้อื่นตี
ตีบ่ถือก งือ
โอ้ยมื้อนี้ประจวบเหมาะพาแม่ครูมา
อืม
คันมีแต่คนไม่โชคมาผู้เดียวตีบ่ได้ดินี่ความฝันนี่
ตีบ่ได้อะ ค่ะแต่ว่าส่วนตัวแม่ครู่มักเด้ถ้าถ้าตีออกมาเป็น เอ่อแปดสามแล้วก็เก้าสามนี่
โบสถ์กับวัดนี่ก็เพิ่นมาเบิ่ง
ครับ
ค่ะ
คำทำนายโบสถ์กับวัด มันเป็นโบสถ์
อืม
แต่ส่วน
มันมันเป็นโบสถ์
ส่วนตัวแม่ครู่จะตีเป็นแปดเป็นเก้าค่ะ
อ่า เห็นบ่งวดนั่นนั่นฝันว่าอันมือมือเลขสิออก
ครับ
ฝันว่าไปก้นหนูใหญ่ขึ้นมาดึงให้แงะเสียมเต่งไว้เบิกโดไปกัด
ครับ
อืม
ออกสี่สี่หนึ่งเจ็ด
อืม
ทำนายมันก็สี่หนึ่งเจ็ดบาทเลขออกแล้วไปเบิ่งถือหมดทั้งสามตัว
อื
อืม
มค่ะ
ทำนายฝันที่ว่าโบสถ์นี่บ่
แม่นโบสถ์บ่ได้เบิ่งอยู่มีอยู่หัวอยู่ในนี่มีอยู่
ครับ โบสถ์สามหลัง
แม่น
ก็คือเขาลบกัน
แต่ปูนนี่แตกออกจากกันเหมือนแล้วนี่
ครับปูนแตกแล้วล่ะโบสถ์น่ะพังแล้วแต่ว่าหังบ่ล่ม
บ่ล่ม
แล้วแต่ว่าหังเอ็นมาพิงกันไว้
ทิ้งกันสามอันไว้
เห็นมาทิ้งกัน
จุ่มกันเขาเอา
อืม
แม่น
ง่ายๆเลยไปจุ่มหัวกันเขาจุ่มจุ่มหลังเขา
แม่น
เอามาแม่นเลขพอเลี้ยงเขาหรอบ่เพราะมันแตกแล้วไหม โบสถ์แตกแล้วไหม
โบสถ์แตกดิ
แตกสามโบสถ์สิว่าแตกสามโตซะนะ
นั่นแล้ว
ท่าน ไอ้คู่มาเก่าซื้อได้ตัวเดียวคือตัวนี้
ค่ะ
แต่ว่าได้เลขสูตรมีแต่เก้าสองบ่มีเก้าสามครับ
แต่เก้าสอง
แม่นเก้าสอง
เลขสูตรพอเรื่องบ่มีสามเลยยกเว้นสามหกเท่านั้น
เก้าหก
สามสอง
มีสามหกกับสามสอง
ครับ
เอาหกกับเก้าตัวเดียวกันกับสิบ่แม่นอยู่บ่พอเลี้ยง
จักเดี๋ยวผมกับบ่
เอามาผมสิเขียนบาดนี้
<laughs>
เนี่ยเขียนอีก
ค่ะ
เลขเอาเลขฝันบ่
เลข
บ่
เขียนบ่
ฝันเออฝันอ่ะสามแปดเอ้ยแปดแปดสามเก้าสาม
เออฝันเอาเขียน ว่าก็เขียนไว้ไม่เลยก็ขีดที่
บ่บ่เขียนไม่ไม่เอาในความฝัน ฝันในคืนวันพระเนาะมันอาจจะแม่นก็ได้
แม่น เอ๊ะจังไหนฝันไปเกี่ยวกับบูดกับเบ็ด
แต่ว่าตัวเน้นก็คือหกแปดกับสี่แปดนี่แหละเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ
เอาบาทนี้พอเรื่อง โชว์บาทนี่ เดี๋ยวผมสิเบ้าหนึ่งสู่ฟังบาทนี้โชว์ตัวเลขแล้ว เลขแปดสามนี่
ค่ะ
เอาบาทนี้กะเลขความฝันฝันสองครั้งฝันครั้งแรกเผากล่องฟ้อนเผาแม่เพราะเรื่อง เผาแม่เพราะเรื่องนะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกตัวเลขดอก ก็เลยจับเอาพศเกิดเพิ่นคือสองสี่แปดสอง นะครับเอาง่ายๆก็คือแปดสองอ่ะล่ะงวดนี้เลขแปดสองดังนะครับเพราะว่าเป็นเลขจะออกเดือนกรกฎาคมนะครับเลขแปดสอง
ค่ะ อืม
เออลืมเนาะแม่นอีหลี
ดังเด้อ ครับ
อืมค่ะ
วันเกิดฟ้าไส้เนาะ
พระเจ้าจังได้พระเจ้าอยู่หัวตัว
<laughs>
เอาก็ฟ้าไส้ตัวพระเจ้าอยู่หัวเฮา
<laughs> เพิ่นบ่ได้เป็นพระชายแล้วดิเพิ่นเป็นพระเจ้าอยู่หัวแล้วดิครับ
ว่า โอ้พระเจ้าอยู่หัวแล้วบ่
เป็นพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
อืม รัชกาลที่สิบเนาะ
<laughs> ครับ
เออรัชกาลที่สิบแมน
เออ ครับ
เออ
ลืมตัว
แล้วก็ ส่วนแปดสี่นี่คืออายุของแม่พ่อเรื่อง
แมน
นับถึงปัจจุบัน
แมน
แต่ว่าถ้านับถึงปีที่เพิ่นเสียนี่บ่ฮู้ว่าเท่าไหร่ล่ะแม่นบ่
อืม
ปีนั้นแม่น เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดนี่แหละเจ็ดสิบแปดปี
ครับ เอาแต่ว่าพอเรื่องนับเอาฮอดปัจจุบันนะครับก็เลยเป็นแปดสี่นี่คือเลขความฝันแล้วก็
เออ อืม
ฝันล่าสุด โบสถ์สามหลัง
ค่ะ
โบสถ์พังแล้วก็ล่มเนื่องเขามาพิงกันไว้แต่ว่ากับบ่ได้พังลงแค่กำแพงแตกออกจากกันซื่อๆนะครับ ตีเป็นแปดสามเก้าสาม โบสถ์สามหลังนะครับบาทนี้ เลขแปดสามนี่มี เอฟ ซี สาย สายลับ
อืม
ค่ะ
แจ้งมา
ค่ะ
แอดว่าซั่น เลขนี้เพิ่นให้ถือมา สองงวดติดแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เลขหลักกิโลว่าซั่นผมกับบ่ฮู้ว่าคือกัน
อ๋อ
ว่านักกิโลเขาไปทุบหมด
จากบาทนี้บอกว่า
<laughs> อืม
ถูกมาแล้วสองงวดงวดนี้เป็นงวดที่สามแล้วแอดว่าซั่นบ่อ่าบ่แน่ใจว่าเป็นถูกสามตัวตรงบ่เขาให้มาสองหางคือสี่แปดสามกับสี่ศูนย์
จ้ะ
ครับเมื่อกี้ตอนที่นั่งคุยกันเพราะเรื่องตีความฝันเป็นสี่ศูนย์อยู่
ค่ะ
ฝันแรก
ศูนย์สี่นี่
ศูนย์สี่
ค่ะ
อืมเอาก็เขียนไว้อยู่นี่ก็มีอยู่
ผมผมบ่ได้เขียนเลขความฝันสี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่ครับ
บ่
ครับ
แต่แต่มันอยู่ใน เอ่อ
เลข
ใน
ใน
สูตร
สูตร
สูตรค่ะในสูตร
ครับก็เลยบ่เขียนแมนเ
อืม
นี่เลย
พราะเรื่องเอาตั้งตรงๆจักหน่อยนะ
นี่เลยเขียนไว้อยู่นี่นี่แหละ
ครับ
ค่ะ
มันที่เขียนให้
ครับมันบ่เป็นหยังครับอยู่ในหกหางนั้นแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ อยู่ในหกหาง
ครับ อยู่ในหกหางที่ขีดเส้นใต้สีแดงแดงให้แล้ว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เลขความฝันที่สองนี่แปดสามกับเก้าสามนี่แปดสามมาตรงกับที่สายลับ เอฟ ซี สายลับเพิ่นส่งมาให้
ค่ะ
นะครับ เอฟ ซี สายลับนี่เลขวิ่งแม่นแม่น
ค่ะ วิ่ง
เพิ่นให้เลขวิ่งมาแม่นขนาด
วันนี้เพิ่นให้เลขวิ่งยังคะ
ผมลืมเนี่ย
<laughs>
เอาว่าแปดกับสาม
อ๋อ
วิ่งล่างสี่วิ่งบนนี่เจ็ดหรือหกไม่แน่ใจ
อ๋อ เอาท่านผู้ชม
วิ่งล่างนะสี่
เดี๋ยวเพิ่นก็จะเฮ็ดคลิปให้ดอกเนาะ
<laughs> ครับ
ตอนนี้มันลืมค่ะ
เอาเอากะถือว่านะครับสรุปตามนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วน อ่าโค้งสุดท้ายนี่จะมีอีกหรือเปล่าในส่วนเลขความฝันก็เดี๋ยวก็จังค่อยล่อเบิงแต่ว่าที่แน่ๆเลขสูตรพ่อเรืองฟันแล้วคือหกแปดกับสี่แปด
ค่ะ
สามตัวคือแปดหกแปดแล้วก็แปดสี่แปด
แม่น
ค่ะ
ครับผม ชัดเจนครับไป
อืม
<laughs>
กะ
แตกสามตัวแปด สี่แปดหรือแปดหกแปดนี่ก็ว่า
ครับ
ค่ะ
ดีบ่ดีสิเป็นสี่แปดสองซับจักครับพอเรื่อง
ของเท่าแม่นสิ
สี่แปดสอง
อืม
สี่แปดสอง
ของเท่าแม่นเนี่ย เราเกิดสองสี่แปดสองเนี่ย
ผมสิบ่บอกว่าผมเล่งเลขตัวนี้ไว้ตั้งแต่
อืม
ตองวดสี่แปดสองนี่ผมสิบ่บอกผู้ใดเลย
อืม
บ่บอกเลย
บ่บอก
มื้อนี้เมาซื่อ
อ่ะเอาเดียวอ่ะเขาพูดเดียว
สิอักเอาเดียว
เออ
เอาโอเคครับขอบคุณผู้เรื่อง
เอา
คร
หลายๆครับผม
ค่
ับสวัส
ขอบคุณคร
ะค่ะสวัสดี
ดีคร
ับ
ค่ะ
ับ แปดสองเป็นสองแปดนี่เรียก
ออกเลยเนาะ